สิ่งที่คนมันนับถือร่างทรงก็คือร่างทรงมันจะบอกอะไรที่เป็นข้อมูลเกี่ยวกับคนคนนั้นที่ทำมาในอดีตและก็อนาคตอีกนิดหน่อยแล้วคนคนนั้นเนี่ยก็รู้อยู่แก่ใจว่าคนนี้ไม่รู้จักเขาเลยไม่มีทางรู้ได้แต่รู้เฉยไม่มีความน่าจะเป็น impossible ว่าคนคนนี้เนี่ยจะไปรู้ได้โดยตัวของเขาเองแต่เขารู้ได้แสดงว่าเขาเป็นผู้วิเศษแล้วเวลาเขาเป็นผู้วิเศษแล้วมอบความวิเศษให้คนคนนี้แล้วนะให้หมอดูแล้วนะเขาสั่งอะไรก็จะเชื่อทำตามกันแล้วผมก็เลยบอกว่าเนี่ยดูนะดูนะนี่แค่นี้นะยังยกมนุษย์ให้เป็นผู้วิเศษได้เลยนะไม่เชื่อว่าเป็นไปได้ว่ามันเขาจะรู้ด้วยตัวของเขาเองเขาต้องมีอะไรพิเศษแล้วและท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนำข้อมูลทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่มากล่าวไว้ 1,400 ปีเป็นร้อยอย่างอ่ะทำไมคุณไม่เชื่อทำไมไม่เชื่อเหมือนที่เชื่อหมอดูหมอดูนี่แค่บอกเหตุการณ์ในอดีตไม่ได้เอาอะไรทางนำให้คุณใช้ชีวิตไม่ได้ให้ทางนำอะไรมาที่จะมาใช้ชีวิตให้มีความสุขทำไมคุณยังยอมเชื่อเพราะชีวิตคุณไม่เปลี่ยนไงเวลาคุณเชื่อหมอดูชีวิตคุณก็ใช้ตามอารมณ์ไฟต่ำได้เหมือนเดิมไงแต่ถ้าคุณมาเชื่อในสิ่งที่ท่านนบีพูดมารับอิสลามชีวิตคุณก็จะเปลี่ยนแต่คำถามมีอยู่ว่ารู้แล้วใช่ไหมล่ะว่าอิสลามคือของแท้